สวัสดีครับชาว Artist Hist The World ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของศิลปินและผลงานชิ้นเอกของโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคศตวรรษที่ 19 ของฝรั่งเศส ดินแดนที่ความงดงามของทุ่งข้าวสาลีกลับซ่อนเร้นความขมขื่นของผู้คนเอาไว้ คุณเคยเห็นภาพวาดที่ชื่อว่า The Gleaners ของ JeanFrancoisMillet ไหมครับ ภาพที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ภาพชนบทธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าผมบอกว่าภาพนี้มันคือชนวนระเบิดทางสังคม คุณจะเชื่อไหม มันคือการสีดสีที่เจ็บแสบที่สุดในยุคนั้น วันนี้เราจะมาตีแผ่ความจริงเบื้องหลังภาพอันโด่งดังนี้ ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรง และเปลี่ยนมุมมองของผู้คนที่มีต่อชนชั้นแรงงานไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟัง จะทำให้คุณมองภาพ The Gleaners ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยุคกลางศตวรรษที่ 19 ของฝรั่งเศส เป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังเฟื่องฟูครับ แต่ความรุ่งเรืองนั้นกลับไม่ได้กระจายไปถึงทุกคน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ทุ่งข้าวสาลีอันกว้างใหญ่ไพศาล สีทองอร่ามเต็มผืนแผ่นดิน ชาวนาต่างเร่งมือเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าจรดค่ำเพื่อให้ทันเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตอันมีค่า แต่ในขณะที่เจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่ง นั่งชมผลงานด้วยความพึงพอใจ หัวเราะร่า และวางแผนผลกำไรมหาศาล ก็มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการหาเศษหาเลย ในทุ่งนาที่ถูกเก็บเกี่ยวไปแล้ว ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงคนเก็บตก หรือ gleaner กลุ่มคนชายขอบที่ถูกสังคมมองข้าม การเก็บตกเศษข้าวที่